ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมมาเก็บส้มอีกแล้วนะฮะ วันนี้อยู่อีกสวนหนึ่ง
พอส่วนส้ม
วันนี้เรามาอีกสวนหนึ่งครับนี่ครับ ตอนนี้เขาเก็บส้มรอแล้วผมไปหยอดน้ำกรดมานะครับ นี่ครับ เนี่ย ดูส้มครับดูส้ม ในกล้องอาจจะออกไม่เห็นสีเท่าไหร่ครับ แต่ ของจริงนี่ นี่ครับดูต้นนู้นครับดกๆเลยครับนี่
ถึงมาช่วยหาเก็บของนี้
มาถ่าย
ไล่ซด
<laughs> สวยๆแล้วครับนี่ครับ นี่ เจ้าของสวนเขาว่าไม่สวยนะแต่ผมว่าสวยนะนี่นะ เจ้าดำๆนี่เบา
เอาไงนี่นะ เอา หัวบอสครับ
นี่ครับคุณผู้ชมส้มที่เราเก็บวันนี้ก็เป็นอย่างนี้นะนี่ ก็สีอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ครับวันนี้เป็นส้มลุยนะครับเนี่ยครับ นี่ครับคุณผู้ชม ส้ม เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ
เฮ้ยตายตายจริงนะมันตายอีตายว่าเนี่ยนะย่อยเนี่ยจะได้ตายหันของผู้เทียม
นี่ครับ ข้างในสวยนะครับนี่ครับหวานด้วยครับ
หันของผู้เทียมแล้วคนนี้ตายว่า
มันไม่สวยนะรูปลักษณ์มันไม่สวยแต่ว่ามันเป็น
ตายรูปผู้เทียมนี่ก็เล่นก็จะได้หรอ เดี๋ยวจะทุกมาไปไหน
ส้มลุยนะครับมันไม่สวยนะมันดูผิวมันครับ ผิวมันโดนเพี้ยกินโดน แมลงกวนนะมันก็เลย เป็นแบบนี้ หวานครับเนี่ย รสชาติหวานมาก
ไหนละไว้ปุ่นอ่ะ
เขาแบกของเขามาเลยตัวเองฮะนะเห็นมาตอด เขาท่อของเขามาเลย
เอ้ย สวะไปขับคุย
เห็นก็ไม่พอไหนนี่มดนี่ เขาจะ ดินเหรอ
ยังล่ะ
นั่งมาสะดวก
อย่างไร
โอ้ก็ข้างห้อยเดือซอยเข้าห้อยเดือแล้วยี่หมดนั่นน่ะ
อ๋อ ลืม
ลืม
ร้านกาเพื่อเบียร์ไหน
มันลืม
อยู่ร้านกานั่นกะ
อืม
ขายอะไรเจ้าแกเจ้านั่นเนาะ
นี่ปะทะ นั่นแก
ใส่หั่นเกลืองแล้วมาเต็มแล้วมาให้ได้
ประวานเดินไม่ทันก็จะเดินไปตัวประวาน เออ
ส้มงามงาม
งามงามงาม อยากจะได้เลย ของอาแท้ข้างบนก็จีอ่ะข้างบนต้นนะ แต่มันก็มีตอนต้นมันกินนะ ร้อนกระถุงใหญ่ๆห้องกับมุมเนี้ย
นี่ครับคุณผู้ชมดูส้มครับ ส้มที่เราเก็บวันนี้ครับดูให้ดูชัด
ดำขึ้น
ๆนี่ครับ มันผิวมันไม่สวยครับนี่ เขาเรียกว่าส้มลุยนะครับเนี่ยครับ นี่ มีทั้ง ดำแดง เขียวดำ ดูต้นครับดกมากครับต้นนี้ นี่ครับ ดกแต่มันไม่สวยครับนี่ ดูกิ
เอาเลินงัวส้มส่วนลายงาม
งจะโน้มนะครับเนี่ย
เอาเลินงัวส้มส่วนลายงาม
งาม
เลินพอ
<laughs> นี่ครับ สีมันสวยครับแต่ว่ามันผิวมันไม่สวยครับเนี่ยนี่ แต่รสชาตินี้รับประกันครับหวาน นี่ครับอันนี้แมลงวันทองเจาะ นี่ นี่
หลานเปล่า
ครับคุณผู้ชม ดูต้นนี้ครับ นี่ ให้ดู
นี่ดูส้มสวยครับส้มสวย
ดก อาจจะมองไม่ชัดนี่ครับเนี่ย
ส้มสวยครับส้มสวย
<laughs> สวยมากๆ <laughs> นี่ ดูดกจนกิ่งโน้มมาดูครับ ดูสีมันสวยครับดูอย่างนี้ แต่ไปใกล้ๆครับ
ไปใกล้ขึ้นหรือครับ
ให้ดูนี่ มันจะเป็นลาดำนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับ วันนี้เราขายส้มลุยนะครับเนี่ย
ขายส้มนี่ขายลายดำ
ก็ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยครับว่าส้มลุยเป็นยังไงครับส้มลายดำ ก็ผมจะอธิบายให้ฟังค
ส้มลุยเป็นยังไง
มันเป็นส้มลาดำ
ือส้มลุยก็คือมันไม่สวยเงี้ยครับมันเป็นลายมั่งเป็นลาดำมั่งครับมันเขาก็เรียกว่า มันไปด้วยกันได้ครับมันลุยไปด้วยกันได้ครับ
ยังครับ
เนี่ย
อ๋อมาแจ้งนี่อยู่กันนึกว่า
ก็
เรียน
ราคาปลายทางก็น่าจะสัก
มันจะขอใส่ตากะ
โล20-30เนี่ยประมาณเนี้ยครับเวลาเขารับไปขาย
แต่นึกว่าแจ้งทั้งของ
นี่ครับ
ขึ้นไปปุ่นเราเก็บแล้ว
คลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรมากก็มาถ่ายให้ดูว่า วันนี้เราเก็บส้มอะไรประมาณนี้ครับ
ครับแล้วตอนนี้ครับเราก็
ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายตอนไปขายที่แผงนะครับ
ได้ เรามือเราไม่เก็บส้มแล้วนะครับ
เพราะก็ยัง
แล้วส้มเราใส่เองครับ
ไม่แน่ใจว่าผมจะได้ไปขายหรือว่าน้าจะไป นะครับ นี่ นี่ครับนี่ ลูกมันใหญ่นะครับนี่ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ๆดกๆเลยครับนี่ครับดูตรงนี้ครับ มันย้อนแสงครับสีไม่ค่อยออก นี่ครับ เอานะโปรเตียวางแล้วนะ
กดก็แล้วแต่ นี่นะครับต่อไปจะเป็นการหมุนรถอีแตน ตั้งไปนะ ไป
เอาละครับตอนนี้เราก็จะเอาส้มไปใส่รถนะครับ เพื่อที่จะเตรียมมาไปขาย
เรื่องแสง
เรียงแสง ลง ฟังนี่
หูอันนี้มันมาปี กระเตยะ
ลงอย่างเดียว
ส้มลุย ส้มลุยลำ ส้มลำลุย ตอนแรกยังงามเลย ตอนงาม มันไปดำตอนไหน
เต็มเลยในแกนนี่ ตรงมาเลยตรงมาเลยหักตรงมาเลย หยอบลงแหม มันหยอบลงแหม ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็เก็บส้มเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราขึ้นรถเสร็จแล้วก็ไปขายนะครับ ก็วันนี้ผมก็ไม่ได้เอาส้มไปขายนะเดี๋ยว น้าเอาไปนะครับผมก็คงไม่ได้ขายถ่ายตอนที่ขายส้มนะครับ ก็นี่ครับเป็นส้มที่เรา เก็บก็ตะกร้า ก็จะเหลือประมาณ10กว่าตะกร้านะครับนี่ครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ